เคยไหม รู้สึกว่าพูดไปก็ไม่มีใครฟังหรือทำดีก็ไม่มีใครเห็น วันนี้ผมจะมาเปิดเผย10วิธีวางตัวแบบคนมีค่าที่ทำให้คุณไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพยายามมาก แต่ใครๆ ก็อยากเข้าหาและวิ่งตามคุณ เราจะพูดถึงตั้งแต่การเงียบอย่างมีคุณค่า ไม่แคร์แบบสง่างาม ไปจนถึงการสร้างออร่าและความลึกลับที่ดึงดูดใจคนรอบข้าง ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองให้สงบมั่นคง และมีเสน่ห์จนใครๆ ต้องสนใจมาลองทำตาม10ข้อนี้ไปด้วยกันครับ ข้อที่ 1 เงียบแต่ไม่อ่อนแอ การเลือกที่จะเงียบไม่ได้หมายความว่า เราแพ้หรือไม่มีอะไรจะตอบกลับแต่คือการเลือกที่จะไม่เปลืองพลังงานกับสิ่งที่ไม่คู่ควรต่อใจเราเงียบอย่างมีคุณค่าคือการเงียบที่เปี่ยมไปด้วยพลังภายในเป็นการบอกโดยไม่ต้องพูดว่า ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจเพราะคุณค่าของฉันชัดเจนอยู่แล้ว ในทางจิตวิทยาพฤติกรรมของคนเราส่วนใหญ่เกิดจาก แรงกระตุ้นภายนอก เมื่อมีใครมากระทบเขาจะรีบโต้ตอบเพื่อปกป้องตนเองแต่คนที่เรียนรู้การ เงียบอย่างมีศิลปะกลับเลือกที่จะไม่ตอบโต้ทันทีนี่คือการฝึกสติและควบคุมอารมณ์ทำให้เขาดูสงบมีพลังและยากจะถูกสั่นคลอน การเงียบไม่ได้ทำให้เราหายไปจากสายตาแต่กลับทำให้คนอื่น รู้สึกอยากค้นหาอยากเข้าใจ และบางครั้งก็อยากวิ่งตาม เพื่อให้ได้ใกล้ชิด เพราะความลึกลับนั้นเองที่ดึงดูดผู้คนมากกว่าคำพูดนับพัน กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการใช้ ความเงียบให้มีพลัง 1. เงียบอย่างมีเป้าหมาย อย่าเงียบเพราะกลัวแต่จงเงียบเพราะเลือกที่จะรักษาคุณค่าในตัวเอง 2. เงียบเพื่อควบคุมสถานการณ์คนที่พูดมากมักเผยจุดอ่อนแต่คนที่เงียบกลับทำให้คนอื่นคาดเดาไม่ได้และนี่คือเสน่ห์ 3. เงียบเพื่อสร้างพื้นที่ให้คนคิดถึง เมื่อเราไม่รีบแสดงออกเสมอคนรอบข้างจะเริ่มสงสัย และยิ่งอยากเข้าหา พัฒนาความคิด การเงียบคือการฝึกให้เราฟังใจตัวเอง มากกว่าการฟังเสียงภายนอกเมื่อเรามั่นคง ภายในเราจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดหรือการกระทำของใครนี่คือคุณค่าที่แท้จริงที่ทำให้ใครๆก็ต้องวิ่งตาม ข้อที่ 2 ไม่แคร์แต่ไม่หยาบคาย หลายคนเข้าใจผิดว่าการไม่แคร์ต้องทำตัวเย็นชาหยาบคาย หรือไม่สนใจใครเลยแต่ในความเป็นจริงแล้ว การไม่แคร์ที่แท้จริงคือการเลือกแคร์เฉพาะสิ่งที่มีคุณค่าและคู่ควรกับชีวิตเราไม่ใช่การปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง ในทางจิตวิทยาการไม่แคร์ที่แท้จริง เป็นเรื่องของการบริหารพลังใจเรามีพลังงานทางอารมณ์จำกัด หากเราเอามันไปใช้กับทุกคำพูดทุกสายตาหรือทุกการตัดสิน จากคนอื่น เราจะเหนื่อย และหมดแรงง่ายมาก แต่ถ้าเราเลือกไม่แคร์สิ่งที่ไม่สำคัญแล้วเก็บพลังนั้นไว้ใส่ใจกับตัวเอง และคนที่รักเราจริง ๆ เราจะกลายเป็นคนที่สงบมั่นคง และน่าเคารพมากยิ่งขึ้น กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการไม่แคร์อย่างมีคลาส 1. ไม่โต้ตอบทันที หากมีใครพยายามยั่วยุหรือ ลดคุณค่าเราจงยิ้มบางๆ และไม่ต้องโต้ตอบทันทีความเงียบที่สงบคือการเอาชนะด้วยคุณค่า 2. เลือกสิ่งที่ควรฟังคำวิจารณ์มีทั้งที่สร้างสรรค์ และทำลาย จงแยกแยะฟังเฉพาะสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโตที่เหลือให้ปล่อยผ่าน 3. ไม่แคร์แต่ยังมีมารยาท คุณสามารถไม่สนใจคำพูดของคนที่ไม่สำคัญ แต่ยังรักษาความสุภาพ และความนอบน้อมไว้นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณดูมีระดับ พัฒนาความคิด การไม่แคร์ไม่ใช่การผลักไสผู้คนแต่คือการบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่เสียเวลาชีวิตกับสิ่งที่ลดคุณค่าในตัวฉัน เมื่อคุณทำได้แบบนี้คุณจะไม่เพียงแค่เบาสบายใจ แต่ยังกลายเป็นคนที่ใครๆรู้สึกว่าเข้าถึงยากมีคุณค่าและอยากวิ่งตามเพื่อให้ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ ข้อที่ 3 รักษาระยะห่างอย่างสง่างาม ในความสัมพันธ์ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรัก หรือการทำงาน ระยะห่าง คือสิ่งที่กำหนดคุณค่าหากเราอยู่ใกล้เกินไปจนอีกฝ่ายรู้สึกว่าเข้าถึงเราได้ง่ายเกินไปคุณค่าของเราจะค่อยๆลดลงโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ถ้าเรารักษาระยะห่างอย่างสง่างาม เราจะกลายเป็นคนที่น่าค้นหาและยิ่งดึงดูดมากขึ้น ในทางจิตวิทยาระยะห่างเปรียบเหมือนพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการหากเราลดค่าของพื้นที่นี้ ลงจนใครๆเข้ามาได้ง่ายเราจะถูกลดทอนความสำคัญไปโดยปริยายแต่หากเรารู้จักรักษาระยะไม่ใช่เพราะหยิ่งแต่เพราะเรารู้ว่าตัวเองมีคุณค่าและไม่ใช่ทุกคนจะได้เข้ามาอย่างง่ายดายเราจะยิ่งมีเสน่ห์และน่าเคารพ กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการรักษาระยะห่าง 1. ไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดในทันทีการเล่าเรื่องราวของเราควรเป็นไปอย่างมีจังหวะอย่าให้ใครรู้จักเราทุกมุมจนหมดตั้งแต่แรกเพราะความลึกลับคือเสน่ห์ 2. รู้จักปฏิเสธอย่างนุ่มนวลไม่จำเป็นต้องตอบรับทุกคำชวนทุกความต้องการของคนอื่น การปฏิเสธอย่างสุภาพคือตัวบอกว่าเรามีชีวิตของเราเอง 3. เลือกเวลาและโอกาสที่จะใกล้ชิด การโผล่เข้าหาใครบ่อยๆ จะทำให้เขาชินและไม่เห็นคุณค่าแต่ถ้าเราโผล่ในเวลาที่เหมาะสมความสัมพันธ์ จะมีพลังมากขึ้น พัฒนาความคิด การรักษาระยะห่างไม่ใช่การถอยหนีแต่คือการให้ตัวเองมีพื้นที่ในการเติบโตและให้คนอื่นมีพื้นที่คิดถึงเราความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับการ อยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่ขึ้นอยู่กับการรู้จักหายไปบ้าง เพื่อให้การปรากฏตัวของเรามีความหมายมากขึ้น ข้อที่ 4 พูดน้อยแต่ทุกคำมีความหมาย หนึ่งในวิธีวางตัวที่ทำให้ใครๆ ต้องหันมาสนใจ และวิ่งตามคือการพูดน้อย แต่เลือกคำพูดที่มีน้ำหนักคนที่พูดมากเกินไปมักทำให้ตัวเองดูเบา และถูกลดคุณค่า โดยไม่รู้ตัวแต่คนที่พูดน้อยกลับดึงดูดสายตาและความสนใจ เพราะทุกครั้งที่เขาเอ่ยปากคำพูดนั้นมักจะเปี่ยมไปด้วยคุณค่าและความหมาย ในเชิงจิตวิทยาสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับหลักการของหลักการความหายาก สิ่งที่หาได้ยากมักมีค่ามากขึ้น เช่นเดียวกับคำพูดหากคุณพูดในสิ่งที่จำเป็นชัดเจน และมีพลังคำพูดนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่คนฟังจดจำและให้ความสำคัญ กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการพูดน้อยแต่ลึกซึ้ง 1. คิดก่อนพูดเสมอถามตัวเองว่าคำพูดนี้มีประโยชน์ มีคุณค่าหรือไม่ถ้าไม่จำเป็นให้เก็บเงียบไว้ 2. พูดช้าและชัดเจน จังหวะในการพูดสำคัญมากคนที่พูดเร็วพูดพร่ำอาจถูกมองว่าไม่มั่นใจ แต่การพูดช้าและมั่นคงทำให้ดูมีพลัง 3. ใช้ภาษากายเสริมบางครั้งการยิ้ม หรือสบตามีอิทธิพลมากกว่าคำพูดพันประโยคการสื่อสาร ที่ไม่ใช้คำพูดสามารถสร้างเสน่ห์ได้ลึกซึ้งยิ่งกว่า พัฒนาความคิด การพูดน้อยไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นตัวเองแต่คือการรู้ว่า ไม่ใช่ทุกสถานการณ์จำเป็นต้องใช้คำพูดบางครั้งการเงียบและฟังอาจสร้างคุณค่าให้เรามากกว่าการพยายามพูด เพื่อให้ใครๆสนใจเมื่อเรารู้จักเลือกใช้คำอย่างพอดีคำพูดของเราจะมีพลัง และทำให้ใครๆต้องหันมาฟังอย่างตั้งใจ ข้อที่ 5 ยิ้มอย่างสงบแต่ไม่หวังผลตอบแทน การยิ้มเป็นภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจแต่การยิ้มแบบสงบ และไม่หวังผลตอบแทนคือเครื่องมือวางตัวที่ทรงพลังที่สุดคนที่ยิ้ม โดยไม่ต้องการอะไรตอบแทนจะดูมั่นคง น่าเคารพ และมีออร่าในตัวเอง ในเชิงจิตวิทยาการยิ้มแบบนี้เกี่ยวข้องกับการแพร่กระจายอารมณ์ คนที่ยิ้มอย่างแท้จริงจะส่งต่อความอบอุ่น และความมั่นคงภายในใจไปยังคนรอบข้างทำให้พวกเขารู้สึกอยากเข้าหาและวิ่งตามเพราะความสุข และความสงบของเรากระตุ้นความรู้สึกดีๆในใจผู้อื่น กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการยิ้มอย่างสงบ 1. ยิ้มด้วยใจไม่ใช่แค่ริมฝีปาก รอยยิ้มที่แท้จริง เกิดจากความสุขภายในใจไม่ใช่แค่การแสดงออกภายนอก 2. อย่ายิ้มเพื่อหวังผลตอบแทนยิ้ม เพราะตัวคุณอยากสื่อสารความอบอุ่น ไม่ใช่เพื่อให้ใครสนใจหรือพอใจเรา 3. ใช้รอยยิ้มในเวลาที่เหมาะสมยิ้ม เมื่อมีความหมายเช่นเมื่อขอบคุณ หรือแสดงความจริงใจ จะทำให้คำพูดและการกระทำของคุณมีพลังมากขึ้น พัฒนาความคิด การยิ้มแบบสงบทำให้เรามีเสน่ห์โดยไม่ต้องบังคับใคร และทำให้คนอื่น รู้สึกอยากอยู่ใกล้การฝึกยิ้มอย่างมีสติ และไม่หวังผลตอบแทนคือการสร้างคุณค่าแบบยั่งยืนที่ใครๆก็อยากวิ่งตาม ข้อที่ 6 สร้างออร่าและความลึกลับที่ดึงดูดคน คนที่ดูมีค่ามักมีความลึกลับและออร่า ซึ่งทำให้ใครๆอยากรู้จัก อยากเข้าหาและอยากวิ่งตามแต่ความลึกลับไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นตัวเองจนเกินไปแต่คือการไม่เปิดเผยทุกอย่างในทันที และรู้จักให้คนอื่น ได้ค้นหาเราอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในทางจิตวิทยาความลึกลับเกี่ยวข้องกับช่องว่างความอยากรู้ เมื่อคนเห็นเราแต่ไม่รู้จักเราทุกด้านพวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามและสนใจมากขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางครั้งคนเงียบแต่มีออร่าจะถูกดึงดูด และวิ่งตามมากกว่าคนที่เปิดเผยทุกอย่าง กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการสร้างออร่าและความลึกลับ 1. ไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดตั้งแต่แรกเล่าเรื่องราว และความรู้สึกทีละน้อยทำให้คนอื่น อยากติดตามและรู้จักเราเพิ่มขึ้น 2. คงความมั่นคงภายในคนที่มั่นคง และสงบภายในมักสะท้อนออร่าออกมา โดยไม่ต้องพยายาม 3. มีพลังในการเลือกให้คนอื่นรู้ว่าคุณมีตัวเลือก และชีวิตของคุณเองการไม่เข้าถึงง่ายเกินไปทำให้คุณค่าของคุณสูงขึ้น พัฒนาความคิด การสร้างออร่าและความลึกลับไม่ใช่การหลอกลวงแต่คือการรักษาคุณค่าและเกียรติของตัวเองการปล่อยให้คนอื่น ต้องคิดและพยายามเข้าถึงเราคือการสร้างแรงดึงดูดตามธรรมชาติ ซึ่งใครๆก็อยากวิ่งตามและสนใจเรา ข้อที่ 7 เลือกคบคนอย่างชาญฉลาดและเว้นระยะจากคนที่ไม่คู่ควร การวางตัวที่ทำให้ใครๆ ต้องวิ่งตามไม่ได้หมายความว่า ต้องเข้ากับทุกคนแต่คือการเลือกคบคนที่มีคุณค่า และเว้นระยะจากคนที่ไม่คู่ควร เพราะคนที่อยู่รอบตัวเรามีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึก และพลังงานของเราอย่างมาก ในเชิงจิตวิทยามีหลักการที่เรียกว่า อิทธิพลทางสังคม คนที่เราคบใกล้ชิดจะส่งผลต่ออารมณ์การตัดสินใจและแม้แต่การมองตัวเอง หากเราอยู่ใกล้คนที่ชอบวิจารณ์ หรือทำลายความมั่นใจเราจะถูกดึงลงแต่ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่ให้กำลังใจ สนับสนุน และมีคุณค่าคุณค่าของเราจะถูกยกระดับขึ้นทันที กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการเลือกคบคน 1. คบคนที่ทำให้คุณเติบโตเลือกคนที่สนับสนุนความฝัน และพัฒนาการของคุณไม่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึกเล็กลง 2. เว้นระยะจากคนที่เอาเปรียบหรือวิจารณ์คุณโดยไม่สร้างสรรค์การไม่ตอบสนองหรือถอยห่างอย่างสง่างามคือการรักษาคุณค่าและพลังของตัวเอง 3. สร้างวงสังคมคุณภาพ การมีเพื่อนและคนรอบข้างที่มีคุณค่าจะทำให้คุณดูมั่นคง มีออร่าและน่าเคารพ พัฒนาความคิด การเลือกคบคนอย่างชาญฉลาดคือการรักษาพลังใจ และคุณค่าในตัวเองไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เพราะความสง่างาม และความมีค่าเกิดจากการรู้จักรักษาตัวเอง และอยู่กับคนที่คู่ควรเท่านั้น ข้อที่ 8 ทำตัวให้มีคุณค่าโดยไม่ต้องแสดงออกมากเกินไป คนที่ใครๆต้องวิ่งตามมักเป็นคนที่รู้จักทำตัวให้มีคุณค่า โดยไม่ต้องพยายามแสดงออกมากเกินไปการแสดงออกอย่างมากเกินไปบ่อยครั้งทำให้ความน่าสนใจลดลงแต่การมีคุณค่าในตัวเองทำให้ทุกการปรากฏตัวของเรามีความหมาย และดึงดูดสายตาผู้อื่น ในทางจิตวิทยาสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการรับรู้คุณค่า คนรอบตัวมักให้ความสนใจมากขึ้นกับสิ่งที่ดูมีค่าและยากที่จะเข้าถึงหากคุณมีความสามารถมีความมั่นคง และมีพลังใจในตัวเองโดยไม่ต้องโฆษณาใดๆ คุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการสร้างคุณค่าโดยไม่โอ้อวด 1. ทำตัวให้มั่นคงและเป็นตัวของตัวเอง การมีความมั่นคงในความคิดและอารมณ์จะสะท้อนออกมาให้คนอื่นเห็นว่าคุณมีคุณค่า 2. ใช้การกระทำมากกว่าคำพูด การแสดงความสามารถหรือคุณค่าของตัวเองผ่านการกระทำที่ชัดเจนย่อมมีพลังมากกว่าคำพูดหลายพันคำ 3. ไม่ต้องแข่งขันเพื่อความสนใจ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามให้ใครมาสนใจทุกครั้งการอยู่เฉยๆแต่มั่นคงมักทำให้ใครๆสังเกตคุณ พัฒนาความคิด การทำตัวให้มีคุณค่าโดยไม่โอ้อวดคือการสร้างแรงดึงดูดตามธรรมชาติ ที่ไม่ต้องพยายามบังคับใครความสง่างามความมั่นคง และความสามารถภายในของคุณเองจะทำให้คนรอบข้างอยากวิ่งตาม และใกล้ชิดกับคุณเอง ข้อที่ 9 รักษาความสงบภายในใจในทุกสถานการณ์ การวางตัวที่ทรงคุณค่าและทำให้ใครๆ ต้องวิ่งตามไม่ใช่เพียงแค่การแสดงออกภายนอกแต่คือการมีความสงบภายในใจคนที่ใจสงบ จะดูมั่นคงมีออร่า และสามารถดึงดูดความสนใจโดยไม่ต้องพยายาม ในเชิงจิตวิทยาการรักษาความสงบภายในเกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีจะไม่ถูกคำพูดหรือสถานการณ์กดดันง่าย และสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดทำให้คนรอบข้างรู้สึกเชื่อถือ และให้ความสำคัญ กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการรักษาความสงบ 1. ฝึกสติและการหายใจ การหายใจลึกๆก่อนตอบสนองต่อสถานการณ์ใดๆ ช่วยให้ใจสงบ และคิดรอบคอบ 2. ไม่รีบโต้ตอบต่อความขัดแย้ง การเว้นจังหวะ และเลือกเวลาตอบสนอง จะทำให้คุณดูมั่นคง และน่าเคารพ 3. โฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้อย่าปล่อยให้อารมณ์ถูกกระตุ้นจากสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมการโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้ทำให้ใจเราสงบ และมีพลัง พัฒนาความคิด การรักษาความสงบภายในใจไม่เพียงทำให้เราอยู่เหนือสถานการณ์แต่ยังทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นคง และความน่าเชื่อถือของเราความสงบคือพลังภายในที่ทำให้ใครๆอยากวิ่งตาม และอยู่ใกล้เรา ข้อที่ 10 ให้คุณค่ากับตัวเองก่อนแล้วโลกจะให้คุณค่า ข้อสุดท้ายนี้เป็นหัวใจของการวางตัวที่ทำให้ใครๆ ต้องวิ่งตามนั่นคือการให้คุณค่ากับตัวเองก่อนใครอื่น เมื่อเรามองตัวเองอย่างมีค่ารู้จักรัก และเคารพตัวเองคนรอบข้าง ก็จะมองเราในแง่เดียวกันการมีค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำชมจากใครแต่ขึ้นอยู่กับความมั่นคง และความเชื่อมั่นในตัวเราเอง ในเชิงจิตวิทยาการรัก และให้คุณค่าตัวเองสัมพันธ์กับความนับถือตนเอง สูงมักตั้งมาตรฐานในการใช้ชีวิต และเลือกคนรอบตัวได้ชัดเจน พวกเขาไม่วิ่งตามใครแต่กลับกลายเป็นคนที่คนอื่นอยากวิ่งตาม กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการให้คุณค่าตัวเอง 1. ยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ยอมรับทั้งข้อดีและข้อจำกัดของตัวเอง โดยไม่ตัดสินตัวเองเกินไป 2. ตั้งมาตรฐานชีวิตของตัวเอง รู้ว่าต้องการอะไรและไม่ยอมละทิ้งสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีค่า 3. ใช้ชีวิตตามคุณค่าไม่ใช่ตามความคาดหวังของคนอื่น การทำตามใจตัวเองในสิ่งที่ถูกต้องทำให้เรามีออร่าและสง่างามโดยธรรมชาติ พัฒนาความคิด เมื่อคุณให้คุณค่ากับตัวเองก่อนโลกก็จะสะท้อนความเคารพ และความสนใจกลับมาความเงียบความไม่แคร์ความลึกลับความสงบ และความมั่นคงทั้ง10ข้อนี้จะรวมตัวกันเป็นพลังดึงดูดแบบธรรมชาติที่ทำให้ใครๆ ต้องวิ่งตามและอยากอยู่ใกล้ และนี่ก็คือ10วิธีวางตัวที่ทำให้คุณยิ่งเงียบยิ่งไม่แคร์แต่ยิ่งมีค่า จำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้คุณค่ากับตัวเองก่อนเพราะเมื่อคุณมั่นคง และสง่างามในตัวเองคนรอบข้าง ก็จะรู้สึกถึงคุณค่าและอยากอยู่ใกล้คุณ ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองทั้งหมด ในทันทีแต่ค่อยๆ ฝึกทีละข้อคุณจะเริ่มเห็นความแตกต่าง และแน่นอน ใครๆ ก็จะวิ่งตามคุณอย่างไม่รู้ตัว ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเห็นมุมมองใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับการพัฒนาตัวเองครั้งต่อไปครับ